สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านเป็นประจำแล้วนะครับที่ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี แห่งนี้บ่ายโมงสี่สิบนาทีเศษๆเราก็จะมาพบกันตรงนี้พร้อมกับมีเนื้อหาสาระที่น่ารู้เป็นประโยชน์ด้วยครับ อย่างวันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราได้บรรยากาศมาจากงานสัมมนาที่จัดโดยโรงพยาบาลสุขุมวิทเกี่ยวกับในเรื่องของจะใช้ชีวิตอยู่กับการมีเครื่องกระตุ้นหัวใจอยู่ในร่างกายอย่างไรซึ่งตรงนี้ก็เป็น เทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับมีความก้าวหน้ามากแล้วก็สามารถนำมาใช้ช่วยทำให้หัวใจที่เขาเต้นช้าเนี่ยคนที่มีหัวใจเต้นช้านี่ก็วิวๆนะครับเหมือนจะเป็นลมอยู่เรื่อยก็มีเครื่องมากระตุ้นซึ่งก็ต้องฝังไว้ในร่างกายไม่ว่าจะฝังแบบไร้สายหรือจะฝังแบบว่ามีสายก็แล้วแต่นะครับความรู้ในเรื่องนี้ก็โรงพยาบาลสุขุมวิทก็ได้ จัดให้วิทยากรก็คือคุณหมออภิชัยโภคาวัฒนาซึ่งก็เป็นแพทย์ผู้ชำนาญการด้านอายุรกรรมโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับเฉพาะทางด้านหัวใจเต้นผิดจังหวะด้วยซึ่งในวันนั้นก็มีคุณหมอสัญชัยซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุขุมวิทมาเป็นประธานในพิธีเปิดแล้วก็แน่นอนครับมี ผู้ที่ให้ความสนใจนะครับมาจองที่นั่งกันไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วแล้วก็ได้มากันแน่นขนาดเลยวันนั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณที่หลายๆท่านเลยครับมาจาก ติดตามรายการอุ่นใจใกล้หมอที่ช่องเก้านี่แหละครับเพราะนั้นตรงนี้ก็เลยได้ประโยชน์ไปเต็มๆเพราะว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นกับผู้ที่อายุน้อยก็ได้อายุมากก็ได้การที่หัวใจเต้นช้ามากเนี่ยนะครับช้าจนกระทั่งเหลือแค่ประมาณสี่สิบครั้งต่อนาทีเนี่ยก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยทรมานครับเพราะมันจะเป็นวิวออกแรงนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มาฟังจากคุณหมออภิชัยกันนะครับว่าถ้าหากว่าจะต้องใช้ชีวิตอยู่แบบหัวใจเต้นช้าเนี่ยไม่ปลอดภัยแน่มันก็ต้องมีเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ก้าวหน้าเอามาช่วยในการดูแลแก้ไขติดตามจากคุณหมออภิชัยได้ก่อนเลยครับ
ก็วันนี้นะครับเรื่องที่มาเล่าก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนไข้ที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเครื่องกระตุ้นหัวใจ วันนี้เรื่องที่เล่าก็คือหนึ่งเมื่อไหร่ต้องทำล่ะอย่างที่สองคือในแง่ของการทำมันทำยังไงบ้างมีเรื่องอะไรที่ต้องดูก่อนและหลังหลังจากผ่าตัดใส่เครื่องไปแล้วนะครับแต่อย่างที่บอกคือเรื่องเล่าวันนี้เพื่อให้คนที่มาฟังเนี่ยจะได้รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นว่าถ้าต้องใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจแล้วเป็นยังไงเพราะจุดมุ่งหมายคือเราอยากให้คนไข้ที่ใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจแล้วกลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนปกติมากที่สุด วันนี้ก็จะมีโอกาสที่ดีนะครับเพราะว่าเครื่องกระตุ้นหัวใจเนี่ยเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเข้าใจยากนะครับโอกาสที่เราจะไปเล่าให้คนหมู่มากฟังเนี่ยค่อนข้างยากมากเลยส่วนใหญ่เวลาคุยเนี่ยเราก็จะคุยเฉพาะรายต่อรายเช่นคนไข้คนนี้จำเป็นต้องทำเราก็มีโอกาสที่จะบอกเขาอย่างเดียวการที่เราได้มีโอกาสเล่าให้คนหมู่มากฟังก็จะเป็นประโยชน์เพราะว่าเขาอาจจะไปเล่าต่อก็ได้อย่างน้อยก็คือเขาอาจจะพูดถึงญาติคนรู้จักที่ว่าจำเป็นต้องทำเขาจะอธิบายเขาได้เป็นประโยชน์ครับเหมาะกับประชาชนทั่วไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับของในแง่ของการใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจเมื่อไหร่เป็นข้อบ่งชี้ วิธีการทำยังไงหลังใส่แล้วมีอะไรต้องดูบ้างแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่คร่าวๆจริงๆเพราะว่าในตัวรายละเอียดของการดูแลคนไข้ที่ใส่เครื่องกระตุ้นเนี่ยยังมีจุดอื่นๆอีกมากแต่ว่าผมคิดว่ามันอาจจะค่อนข้างลึกไปนิดนึงอาจจะไม่เหมาะกับคนทั่วไป ส่วนใหญ่เครื่องกระตุ้นหัวใจเนี่ยใช้กับคนไข้ที่มีภาวะหัวใจเต้นช้าอย่างที่บอกคือถ้าเราตรวจด้วยตัวเองวัดชีพจรเต้นช้าวัดความดันได้ชีพจรช้าผิดปกติเช่นช้ากว่าสี่สิบอันนี้มีปัญหาแน่ๆผมก็แนะนำให้มาตรวจเพิ่มเติมอาการบางอย่างที่เป็นบ่งชี้ว่ามีภาวะหัวใจเต้นช้าเช่นหนึ่งเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียวิววิวหน้ามืดเป็นลม บางทีอาการเหล่านี้เป็นอาการเริ่มต้นของสัญญาณที่นำไปสู่ว่าอาจจะมีภาวะหัวใจเต้นช้าซ่อนอยู่ได้ก็แบบนี้ก็แนะนำให้มาคุยกันมาลองตรวจดูก่อนถ้ามันเจออะไรที่มันแก้ไขได้เราจะได้แก้ไขก่อนหรือถ้าแก้ไขไม่ได้จำเป็นต้องใส่เครื่องกระตุ้นอ่ะก็ว่ากัน จริงๆเรื่องเกี่ยวกับหัวใจมีอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบความดันโลหิตสูงหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบที่เต้นเร็วหรือว่าหัวใจภาวะหัวใจสั่นระริกที่เสี่ยงต่อการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตเหล่านี้เป็นเรื่องที่คนยังเข้าใจน้อยถ้ามีโอกาสผมก็อยากมาเล่าให้คนทั่วไปฟังอีกก็อยากจะฝากนะครับคือจริงๆโรคหัวใจเป็นโรคที่เขาเรียกว่าเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตคนไทยค่อนข้างเยอะ ปัญหาคือส่วนส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ตระหนักถึง บางคนคิดว่าตัวเองไม่เสี่ยงเลยไม่มีความไม่มีโอกาสที่น่าจะเป็นเลยแต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นภัยเงียบนะครับไม่ว่าจะความดันสูงไขมันสูงเหล่านี้ล้วนแต่เป็นเหตุที่นำไปสู่โรคหัวใจบางทีเสียชีวิตเฉียบพลันได้ ถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราตรวจหมั่นเช็คสุขภาพมาตรวจสุขภาพประจำปีเราสามารถลดความเสี่ยงที่เกิดเรื่องเหล่านี้ได้
พอดีพี่สาวดูรายการเรื่องอุ่นใจใกล้หมอ แล้วพอดีคุณหมอเนี่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องการใส่เครื่อง pacemaker ในเรื่องของหัวใจเต้นช้า พอดีพี่สาวเนี่ยใส่อยู่แล้ว แล้วเราจะต้องมีการเปลี่ยนเครื่องในครั้งต่อไป เพราะว่ามันครบอายุ เจ็ด ปี เราก็เลยต้องหาข้อมูลว่าเราจะต้องเปลี่ยนยังไง เตรียมตัวยังไง แล้วในพอดีใน ในโทรทัศน์เนี่ยพี่สาวบอกว่าคุณหมอบอกว่าถ้าอยากทราบเนี่ยหรืออยากรู้เรื่องให้เยอะกว่านี้ให้มาที่บรรยายที่นี่พี่ก็เลย พี่สาวให้เบอร์มาพี่ก็เลยโทรมาเลยเพื่อมาขอที่เพราะว่ามาฟังเพราะอยากรู้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงแล้วก็จะต้องใช้เครื่องอะไรบ้างแล้วต้องข้อมูลอันไหนที่เราจะต้องเตรียมใช้ในการผ่าตัดครั้งต่อไปคือของหัวใจของพี่สาวเนี่ยเป็นหัวใจเต้นเร็วแล้ว เขาเรียกว่าแบตเตอรี่อะค่ะแบตเตอรี่มันใกล้จะหมดแล้วแต่เราไม่รู้ว่ามันจะหมดคือคือแบตเตอรี่จะต้องเหลือเท่าไหร่ที่จะต้องผ่าตัดแล้วคุณหมอเนี่ยแนะนำได้ดีมากคือต้องผ่าตัดก่อนที่ สมควรผ่าตัดได้แล้วเพราะว่าแบตเตอรี่ใกล้หมดแล้วจะต้องเดินทางไปต่างประเทศสมควรทำก่อนที่จะเดินทางเพื่อพี่จะต้องพี่สาวจะได้มีระยะเวลาในการพักฟื้นให้ประมาณอย่างน้อยประมาณหนึ่งเดือนถึงจะโอเค เอ่อเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วคนไทยเป็นกันเยอะแล้วพี่สาวเนี่ยเป็นแบบฉุกเฉินทันทีดังนั้นเนี่ยอย่ารอให้เป็นเพราะพี่สาวคือเป็นคือหัวใจวายเลย หัวใจวายคือน้ำท่วมปอดทันทีแล้วต้องเข้าฉุกเฉินแล้วทำเดี๋ยวนั้นคือไม่มีระยะเวลาให้เตรียมตัวไม่ไม่ได้ตรวจ คือ ดังนั้นมันไม่มีเวลาอะไรเลย คือมันอยู่ดีมันก็เป็นเลย ดังนั้นทางที่ดีอย่างเช่นคุณหมอแนะนำเนี่ยค่ะ ก็คือการตรวจ อี ซี จี คลื่นหัวใจสมควรทำนะ จะได้รู้ว่ามันเป็นหรือเปล่า เพราะมันตรวจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบสอง ห้อง อย่างนั้นมันดีกว่า เพราะไม่งั้นมันจะเป็นแบบพี่สาวพี่ คือ ต้องปั๊มหัวใจให้ฟื้นขึ้นมาก่อน เพื่อที่ทำการตรวจครั้งต่อไป ถึงจะทราบ
วันนี้ก็ได้ให้ท่านได้ชมบรรยากาศที่โรงพยาบาลสุขุมวิทในการจัดสัมมนาเกี่ยวให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะกับเครื่องกระตุ้นหัวใจแล้วนะครับ โอกาสหน้าก็จะมีข้อมูลที่ มีประโยชน์อย่างนี้มานำเสนอต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามวันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ